นะครับเราจะได้รู้กันเราจะมีช่วงเสวนาอภิปรายเพื่อจะซักถาม แล้วก็แสดงเหตุและผลให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบกันนะครับเรื่องราวของวันนี้จะสำเร็จไปไม่ได้ถ้าไม่เอาเจ้าตัวมาพูดเองมาอธิบายเองนะครับผมจะขออนุญาตแนะนำวิทยากรซึ่งจะมีความเกี่ยวข้องและเป็นผู้ออกแบบด้วยนะและเป็นผู้ที่ร่วมปรึกษาหารือกันนะครับโดยขออนุญาตที่จะให้ประวัติท่านค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่าเอ๊ะบุคคลที่จะมาออกแบบสิ่งเหล่านี้ให้กับจังหวัดของเรานั้นท่านเป็นใครมาจากไหน ท่านแรกนะครับท่านเป็นหัวหน้าศูนย์สร้างสรรค์งานออกแบบเพื่อสิ่งแวดล้อมครับท่านอยู่คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับท่านเป็นผู้อำนวยการฝ่ายออกแบบธุรกิจผลิตภัณฑ์ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ท่านจบการศึกษาระดับปริญญาเอกนะครับจาก เอ็ม ไอ ที ชื่อนี้ถ้าพูดถึงชื่อย่อนี้คนรู้จักกันทั่วโลกนะครับ Massachusetts Institute of Technology หรือ เอ็ม ไอ ที จากประเทศสหรัฐอเมริกานะครับผลงานการออกแบบอาคารเน้นการออกแบบที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมนอกจากนี้นะครับท่านยังมีผลงานด้านงานวิจัยมุ่งเน้นการค้นหากระบวนการสร้างนวัตกรรมการออกแบบแบบยั่งยืนไม่ใช่ออกแบบแล้วยับเยินนะฮะเราต้องออกแบบแบบยั่งยืนเนาะเพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เราจะช่วยกันให้ยั่งยืนนะครับแน่นอนที่สุดครับท่านประยุกต์ใช้ในงานสถาปัตยกรรมของท่านไม่ว่าจะเป็นวัสดุเหลือใช้จากผลผลิตทางการเกษตรนะครับจากงานการก่อสร้างจากภาคอุตสาหกรรมจากชุมชนมาประยุกต์ใช้ในงานตกแต่งภายในด้วยนะครับและการสร้างสรรค์ผลิตภัณฑ์ต่างๆนอกจากนั้นท่านยังสอนหนังสืออยู่ที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ได้รับเชิญเป็นอาจารย์พิเศษสอนสาขาการออกแบบให้กับคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งรัฐวอชิงตันประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นวิทยากรพิเศษที่ประเทศเดนมาร์กญี่ปุ่นไต้หวันสิงคโปร์มาเลเซียฟิลิปปินส์และฮ่องกงและยังเป็นเมธีส่งเสริมนวัตกรรมของสำนักงานนวัตกรรมแห่งชาติครับ บุคคลผู้ที่ผมพูดประวัติโดยย่อนะครับมีประมาณสิบแผ่นผมขออนุญาตทีมงานว่าขอพูดแค่ครึ่งหน้านะครับผมขอเสียงตบมือต้อนรับให้กับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสิงห์อินทรชูโตครับกราบเรียนเชิญท่านบนเวทีครับ กราบเรียนเชิญท่านบนเวทีเลยนะครับ ในลำดับถัดไปนะครับเอ่อเห็นทีมงานเรียกชื่อย่อของท่านว่าดรโบนะครับก็แสดงว่าท่านเป็นสาวสวยที่น่ารักของเราครับ ท่านจบปริญญาตรีจากวิศวกรรมศาสตร์บัณฑิตสาขาวิศวกรรมศาสตร์โยธาที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นะฮะในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบ สิบเจ็ด ปีที่ผ่านมาแสดงว่าท่านต้องมีประสบการณ์อย่างพอสมควรทีเดียวแล้วจบปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์โยธาสาขาวิศวกรรมศาสตร์การบริหารการก่อสร้างนะครับและไปจบปริญญาเอกนะครับทางด้านวิศวกรรมศาสตร์โยธาสาขาวิศวกรรมศาสตร์การทางครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องมากที่สุดเลยนะครับปัจจุบันครับ อาจารย์โบหรือดรโบของเราเป็นผู้จัดการศูนย์วิจัยอุบัติเหตุแห่งประเทศไทยสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชียผมขอเสียงตบมือต้อนรับรองศาสตราจารย์ดรกันนวีกนิษฐ์พงศ์ครับ กราบเรียนเชิญอาจารย์ครับ ลำดับสุดท้ายนะครับที่จะขึ้นมาเป็นวิทยากรของเรานะครับ เป็นพี่สาวที่ใจดีของน้องๆนะครับ แล้วก็สำหรับผมด้วยนะเรียกกันในทีมงานว่าพี่ขวัญพี่ขวัญนะครับ ผมกำลังพูดถึงผู้อำนวยการสถาบันสิ่งแวดล้อมไทยครับ ท่านจบปริญญาตรีที่คณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดล และไปจบ ปริญญาโทวิศวกรรมศาสตร์มหาบัณฑิตด้านวิศวกรรมสิ่งแวดล้อมคณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ท่านไปจบปริญญาเอกคณะเทคโนโลยีการพลังงานสถาบันเทคโนโลยีแห่งเอเชีย ซึ่งถือว่าเป็นสถาบันที่เข้ายากมากนะฮะสำหรับคนไทยนี่นะครับต้องมีความสามารถจริงๆนะครับ จบปริญญาเอกแล้วยังไปต่อ postdoc นะครับคือหลังจากจบปริญญาเอกก็ไปทำการศึกษาต่อนะเรียนไม่รู้จักจบสิ้น no one is too old to learn ไม่มีใครแก่เกินเรียนนะครับพ่อแม่พี่น้องก็ยังเรียนกันได้นะครับท่านไปจบ postdoc ที่ประเทศฝรั่งเศสนะครับในเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องน้ำและสิ่งแวดล้อมท่านยังไปรับการ train ฝึกอบรมนะที่สหรัฐอเมริกาที่บอสตันในเรื่องของสิ่งแวดล้อมด้วยนะฮะเรื่องของนโยบายในการบริหารจัดการต่างๆที่ Harvard University นะครับ Harvard เรารู้จักกันดีอยู่ดีอยู่แล้วนะว่าโด่งดังและเป็นที่ยอมรับอันดับหนึ่งของโลก ผมขอเสียงตบมือต้อนรับดรขวัญฤดีโชติชนาทวีวงศ์ครับกราบเรียนเชิญพี่ขวัญบนเวทีเลยครับนะฮะและการเสวนาครั้งนี้เพื่อให้มีรสชาติสนุกสนานนะครับเราจะมีผู้ที่ ประชาชนพ่อแม่พี่น้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วทางช่องสามนะครับเป็นผู้ประกาศข่าวของทางไทยทีวีสีช่องสามนะครับคุ้มค่าทุกนาทีขอเสียงต้อนรับผู้ดำเนินรายการคุณเจกรัตนตั้งตระกูลครับมอบเวทีนี้ให้คุณเจกนะครับ